สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปวางแผนเทรดทองกันนะครับ หาจุดเข้าออกแม่นๆกันนะครับ ก็ตรงนี้ที่ใช้ตัวกราฟดับเป็นแบบเดิมนะ จะสังเกตเห็นว่ามันมีสัญญาณ sell ตั้งแต่โซนแถวๆ2518 นะครับ indicator นี้ตัวนี้ชื่อ Long Trade Boost Capital One นะครับ ใครยังไม่มีนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เนาะ โอเค คราวนี้เราจะเห็น low ตรงนี้เห็นไหมฮะช็อตที่มันดีดลงมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันพยายามที่จะหลุด low นะ แต่มันยังไม่หลุดนะครับ low เดิมอยู่ 2493.26 low ใหม่อยู่ 2493.89 นะครับ อีกนิดเดียวนะครับก็จะหลุด low แต่ว่ามันไม่หลุดนะครับ ก็ดีดขึ้นก่อนนะครับ ลงมาถึงบริเวณ demand zone พอดีนะครับบริเวณ demand zone ตรงนี้ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวทองคำเนี่ยจากที่มันหลุดตรงนี้หลุดเทรนตรงนี้มานะครับ แล้วก็ดีดลงค่อนข้างแรงนะครับ คราวนี้มันได้สร้างตัว รูปแบบนะครับ รูปแบบตรงนี้เป็นรูปแบบของการ break down ลงมานะครับ break down ลงมา คราวนี้ต้องดูว่ารอบนี้พอ break down เสร็จปุ๊บมันจะย่อกลับไป retest ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้มองว่าถ้าเกิดมันย่อขึ้นไปไป retest เนี่ยก็อาจจะไปอยู่ที่โซน demand 2520 โซนแถวๆนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเลือกที่จะลงเนี่ยจุดลึกๆของมันได้ถึง 2550 ถึง 25เอ้ย2450 ถึง 2455 เลยนะครับเราไปดูภาพระยะสั้นกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นตัว time frame 5 นาทีนะครับ time frame 5 นาที เห็นไหมฮะ ทิวจะเช็คโครงสร้างให้ดูนะครับ ของ 5 นาทีเนี่ยเสียโครงสร้างนะครับ ตอนนี้ทำตัว change of character เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเสียโครงสร้างเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ถ้าเกิดใครมองภาพระยะสั้นเนี่ยก็คงจะมองเป็นลักษณะของการดัก sell นะครับ คราวนี้เป้าของการดัก sell เนี่ยมีตั้งแต่ 2505 นะ 2514 2519 แล้วก็ 2526 นะครับ เป็นรูปแบบที่ทิวตีไว้แบบนี้นะอันนี้เป็นจังหวะดัก sell นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า sell จุดไหนจะสวยๆนะครับแต่ทิวให้กรอบระยะสั้นไว้ก่อนเผื่อใครอยากเทรดสั้นๆเนาะ อันนี้เป็นกรอบดัก sell นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าตรงนี้มันมีตัว fair value gap นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะดึงขึ้นไปตรงโซนที่ทิวให้ไว้ก่อนนะครับ ต่ำๆคือ 2505 เนี่ยมีให้เห็นแน่นอนนะครับ แล้วจะย่อลงมาหรือเปล่า ตรงนี้หรือจะทะลุขึ้นไปตามกรอบนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ time frame 30 นาทีกันบ้างนะครับ time frame 30 นาทีเนี่ย ทิวยังให้ demand zone บริเวณนี้นะครับ ก็บริเวณ2494 นะครับ ถึง 2490 นะครับ ถ้าเกิดมันมีย่อลงมาก็มีโอกาสจะ rebound นะครับ แล้วก็ demand zone อีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณ 2484 นะครับ ถึง 2478 นะครับ อันนี้เป็น demand zone เดิมเนาะ ที่ยังไม่ได้ถูกทำลายนะครับ demand ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็นที่ที่แบบ ที่มองว่าลึกๆเลย แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเป็นไปไม่ได้นะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครได้ราคานี้ที่มองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสวยนะครับ ก็คือ 2455 ถึง 2450 นะครับ ตรงนี้เป็น demand zone ของเรานะครับ หรือจุดที่เราจะเข้าไปหาจังหวะ buy นะครับ ตรงนี้แล้วส่วนโซน sell เนี่ย เห็นไหมฮะโซน sell ถ้าเกิดเราดูเนี่ย มันจะมีกรอบตรงนี้ให้เราดัก sell สั้นๆได้นะครับ sell เล่นรอบสั้นๆนะครับก็คือ บริเวณ 2511 นะครับ2511ใส่เป็น demand zone ก่อนนะครับ ก็จะประมาณ 2510 ถึง 2512 นะครับส่วนนี้ถ้าเกิดราคา rebound ขึ้นไปก็ดัก sell สั้นๆได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดด้านบนเลยนะครับก็จะอยู่บริเวณเดิมที่ 2526 นะครับ25นะ2524 ถึง 2529โซนแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นโซน sell ด้านบนนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าตัวราคาทองคำเนี่ย มันจะเล่นไปหน้าไหนนะครับตอนนี้ก็บอกเป็นโซนสำคัญไปแล้วนะครับ ก็ <coughs> ภาพใหญ่นะครับเนี่ยเดี๋ยวทูเช็คภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่ก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีโอกาสที่ราคาจะดึงขึ้นไปก่อนนะ ราคาจะดึงขึ้นไปก่อนตรงบริเวณ25ตรง 2510 ถึง 2512 โซนแถวนี้ครับค่อยดูว่ามันจะตกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันตกมาไม่หลุด 2508 เนี่ยมันมีโอกาส rebound ขึ้นไปเล่นด้านบนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คราวนี้ใครติดตามมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิวหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับยังตี โซนไม่เก่งนะครับตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับท้าให้ลองจริงๆนะครับสามารถกดที่ลิงก์นะครับหรือสแกน QR Code มาได้นะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับอย่ารอช้านะครับรีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด